การทำ YouTube นะคะ วันนี้ได้เงินก้อนแรก เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่และทำนานแค่ไหนนะคะ ถึงจะได้รับเงินตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาฟังค่ะ จูจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้จูไม่ได้มาทำกับข้าวนะคะ หรือว่าไม่ได้มาทำขนมให้กับเพื่อนๆดูนะคะ แต่วันนี้จูจะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ มาแชร์ประสบการณ์ที่จูรู้สึกยังตื่นเต้นไม่หายเลยนะคะ มีข่าวดีจะมาบอกนะคะ ไม่ใช่จะแต่งงานนะคะ <laughs> แต่ทุกคนตกใจนะคะ เอ๊ะ จูแต่งงานไปแล้วนะคะ เอ๊ะ จูแต่งงานเหรอ โอ้ไม่ใช่นะคะ <laughs> นี่คือมุกขำๆนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ก็วันนี้มีข่าวดีมาบอกว่าจูเนี่ยได้รับเงินก้อนแรกนะคะ จาก YouTube แล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ กับคนที่ทำช่อง ซึ่งเป็นข่าวดียิ่งกว่าการที่คุณถูกหวยนะคะ คือการที่เราถูกหวยเนี่ยเรายังคงลุ้นใช่ไหมคะว่าเราจะถูกตัวเลขหรือเปล่า เราจะถูกกินหรือเปล่า แต่การทำ YouTube เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการลุ้นนะคะ แต่มันจะเป็นการที่คือคุณถ้าเกิดไม่ทำเราก็ไม่ได้นะคะ ซึ่งจากคนธรรมดานะคะ แม่บ้านนะคะ นางแจ๋วต่างแดนอย่างจูนะคะ อยู่ที่ต่างแดนคืออยู่ที่ประเทศอิตาลีนะคะ หากใครยังไม่ได้รู้จักก็กลับเข้าไปดูในคลิปเก่าจูได้นะคะ คลิปแรกที่จะเป็นการแนะนำตัวเองนะคะ ว่าจูเป็นใครมาจากไหนนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยคิดว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันแล้วนะคะ จูก็เป็นแม่บ้านอยู่ต่างแดนอยู่ประเทศอิตาลีค่ะ แล้วทำยังไงถึงมาทำช่องนะคะ ก็ยังไงดีล่ะ แต่ก่อนเนี่ยเราก็ดูคลิปนะคะ ดูวิดีโอ ดู YouTube ของเพื่อนๆกันอยู่แล้ว คือเราก็ดูคลิปของคนอื่นเนี่ยวนเวียนอยู่แล้ว แล้วก็มาคิด เอ๊ะ ทำไมเราถึงไม่ทำบ้างล่ะ ทำในสิ่งที่เราชอบ ทำในสิ่งที่เรารักเนาะ ก็เลยได้อัพคลิปลงไปนะคะ แต่ว่าพอได้ทำลงไปปั๊บเนี่ย มันก็ยังมีความรู้สึกว่า เออ เออ ใช่ มันเป็นสิ่งที่เราชอบทำจริงๆนะคะ คือการทำ YouTube นะคะ บอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งว่าคือถ้าหากคุณทำแล้วคุณยังรู้สึกชอบ คุณยังรู้สึกรัก คุณยังรู้สึก รู้สึกว่าตื่นขึ้นมาคุณยังอยากทำนะคะ อันนี้คือมันเป็นแรงกำลังใจที่ดีนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยเดินก้าวต่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอย่างช่องจูเนี่ยเป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะคะ ที่เดินมาได้จนถึงวันนี้เนี่ย เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คนที่อยู่เบื้องหลังเราไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อน YouTube ด้วยกันเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ที่ได้เข้ามาเป็นกำลังใจให้จูนะคะ มันเป็นกำลังใจที่อาจจะแบบ เล็กๆของทุกคนนะคะ แต่มันจะเป็นกำลังใจที่ใหญ่มากสำหรับคนที่ทำช่องนะคะ ซึ่งทุกคอมเมนต์นะคะ จุอ่านแล้วก็ตอบเองทุกคอมเมนต์ค่ะ คือจะเห็นได้ว่าคนที่เข้ามานะคะ เขาได้รับอะไรกลับไปบ้างจากช่องของจุนะ เพราะว่าจุเองเนี่ยเป็นแม่บ้านก็อย่างที่บอกนะคะ จุก็จะทำในเรื่องที่ใกล้ตัวของจุเองค่ะ ก็คือจะทำในเรื่องของอาหารทำขนมนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของไลฟ์สไตล์ในการไปท่องเที่ยวบ้างนะคะ ในช่วงที่สามารถไปได้เราก็จะไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วคลิปของจุร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร เกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดลับ เกี่ยวกับเรื่องของโน่นนี่ที่วนเวียนอยู่กับเรื่องของอาหารนะคะ สังเกตได้จากหุ่นนะคะ <laughs> ทุกคนอุ๊ยไม่สงสัยแล้วค่ะ <laughs> นะคะ วันนี้ก็คือสั้นๆนะคะที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังก็คือ เอ๊ะ แล้วทำมานานไหมกว่าจะได้เงิน เออ อันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนจะต้องอยากรู้แน่ๆเลยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ทำมานานหรือเปล่า แล้วกว่าจะได้เงินมันนานไหม ใช่ไหมคะ อันนี้คิดว่าทุกคนคงอยากจะรู้มากๆเลย เพราะว่าตัวเองคนหนึ่งก็สงสัยใช่ไหม ถ้าเกิดว่าใครคนหนึ่ง อุ๊ย ทำ ทำช่องแล้วเนี่ยเขาได้เงิน เขาทำนานหรือเปล่านะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้มีคำตอบค่ะ ก็คือจูนะคะ เริ่มทำเปิดช่องเลย เปิดเล่นๆมานะคะ ไม่ใช่เปิดเล่นๆหรอก ก็คือรู้สึกว่าตัวเองอยากจะเริ่มทำ YouTube เนาะ ก็เริ่มเปิดช่องมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ ปี สองพันสิบเก้า แล้วพอเริ่มทำจริงๆเข้าเราก็เออยังเดินสเปะสปะนะคะ เดินยังไม่ค่อยจะรู้นะคะ ไม่ค่อยรู้กฎของ YouTube แล้วก็ พอเริ่มเข้าเดือนของตุลาคมนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เราก็เริ่มที่จะมาทำจริงจังนะคะ แล้วพอประมาณต้นเดือน กลางเดือนของมกราคมเนี่ยก็ผ่านกฎ ผ่านกฎข้อแรกของ YouTube คือ หนึ่งพัน Subscriber นะคะ ก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน ผู้ติดตามก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งว่าปีนี้นะคะ ก็คือปี สองพันยี่สิบ เนี่ย มันเกิดวิกฤตของโรคโควิดขึ้นมานะคะ แล้วทำให้ทางอิตาลีเขามีการล็อกดาวน์นะคะ จูก็เลยได้ใช้เวลาในช่วงนั้นที่ไม่สามารถออกนอกบ้านได้ ก็เลยได้มาทำคลิปนะคะ แล้วก็ได้มาไลฟ์นะคะ ก็เคยทำให้จูเนี่ยได้ผ่านกฎ สี่พัน ชั่วโมงตรงนั้นไปด้วยนะคะ เพราะปกติแล้วช่องจูเป็นช่องที่เล็กๆนะคะ การที่ทำคลิปให้ผ่านไป สี่พัน ชั่วโมง เป็นเรื่องที่จะบอกว่า
ว่ายากมากนะคะอันนี้
คือเราไม่ อ่า เขาเรียกอะไรคะ เราพูดความจริงนะ เป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ก็ไม่เกินความสามารถของเรานะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคนที่ตั้งใจและทำจริงๆค่ะ เราก็จะมีหนทางนะ แล้วเราก็จะได้มีเขาเรียกอะไรคะ เรามีวิธีของเราที่จะทำขึ้นมาโดยที่ แต่จู้เป็นยูทูบเบอร์สายขาวนะคะ คือทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ไม่ได้เน้นเรื่องของว่าคุณจะต้องมีทรัพย์เยอะแยะมากมาย ไม่ได้เน้นว่าคุณจะต้องมี อะไรคะ อะไรที่เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่ไม่ถูกต้องตามกฎนะคะ จุขอเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งว่าวันหนึ่งผ่านกฎไปก็คือในเดือนพฤษภาคมนะคะ จุก็ได้ผ่านกฎของ YouTube คือ สี่พัน ชั่วโมง หนึ่งพัน Subscribe นะคะ ก็เลยหลังจากเดือนพฤษภามาก็เริ่มเก็บเหรียญนะคะ ใช้คำว่าเก็บเหรียญเนาะ การที่ทำ YouTube ก็ใช้คำว่าเก็บเหรียญกันในการที่จะเก็บไปเรื่อยๆ เป็นการทำคลิปเก็บไปเรื่อยๆในช่องของเรานะคะ เป็นการใช้ไลฟ์สไตล์ของจูเองที่ทำอยู่ณตอนนี้เลยก็คือทำกับข้าวปกตินะคะ ที่เคยใช้ชีวิตปกติอยู่ทำกับข้าว ทำขนม ทำอะไรที่ตัวเองทำอยู่แล้วนะคะ แล้วนำมาลงช่องทำมาแล้วก็เอามาทำเป็นวิดีโอนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็รับชมด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของจูเองนะคะ หากเราทำในเรื่องที่ใกล้ตัว แล้วเป็นเรื่องที่เราชอบเรารักนะคะ เป็นงานสิ่งหนึ่งที่เราสามารถจะทำได้ยาวนานและไม่เบื่อนะคะ จนถึงวันนี้เอง จุยังไม่รู้สึกเบื่อเลยสักวันนะคะว่าเอ๊ะ วันนี้ฉันจะทำอะไรนะคะ เอ๊ะ วันนี้ฉันจะทำคลิปอะไรนะคะ ซึ่งมีแต่มีความรู้สึกว่า อุ๊ย ฉันตัดคลิปไม่ทัน ฉันอ่าไปเคลียร์งานของฉันไม่ทันนะคะ ซึ่งจูเป็นคนที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของอ่าจำนวนคลิปนะคะ แต่จูจะขอเน้นในเรื่องของความพอใจกับการตัดคลิปแล้วก็ในเวลาว่างของจูเองนะคะ จุมาทำ YouTube เนี่ยการลงวิดีโอคือเป็นงานอดิเรกของจุนะคะ ไม่ใช่งานหลัก ที่ทำมานะคะ สะสมเหรียญมาเรื่อยๆ ตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงวันนี้นะคะ ก็ใช้เวลาทั้งหมด เจ็ด เดือนนะคะ ทุกคนอาจจะมองว่า อุ๊ย มันช่างยาวนานเหลือเกินนะคะ ซึ่งหากคุณได้ลองเดินนะคะ ลองเดินไปเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่หยุดนะคะ แล้วจุก็ไม่เคยได้หันไปมองเลยนะคะว่า เอ๊ะ ของฉันเคยได้เท่าไหร่ ของฉันยังไงนะคะ พอมาจนถึงวันหนึ่งนะคะ มีจดหมายมาจากทาง YouTube พอกรอกเลขที่บัญชีเสร็จปั๊บ เราก็เขาก็จะทำการเขาเรียกอะไรคะ พอถึงเวลาตรงนั้นของเขาแล้วนะคะ เขาก็จะโอนเงินมาให้เรา แล้วก็จะมีอีเมลนะคะ มาบอกเราว่า อุ๊ย ฉันส่งเงินมาให้เธอแล้วนะ เธอไปลองเช็คดูในบัญชีพอจนถึงวันนั้นนะคะ จุก็ถึงได้จะเข้าไปเช็คนะคะ ว่าเราได้เท่าไหร่แล้วนะคะ บอกตรงๆว่าจุทำนะคะ จุไม่ได้หวังที่จำนวนเงินที่ได้นะคะ เอาเป็นว่าจำนวนเงินที่ได้ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนกำไรนะคะ เพราะว่าจุมองว่าการที่จุทำคลิปลงในช่อง เป็นลักษณะของงานอดิเรกของจุนะคะ จุทำและจุมีความสุข จุทำและจุรู้สึกชอบนะคะ กับงานตรงนี้ งานอดิเรกของจุตรงนี้แล้วถ้าหากว่ามันได้เงินขึ้นมา มันก็คือกำไรนะคะ เป็นกำไรล้วนๆจริงๆ อันนี้จูมองแบบนั้นนะคะ แล้วเงินก้อนแรกของจูนะคะ จูจะให้พ่อกับแม่จูนะคะ เต็มจำนวนเลย ไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะ เพื่อนบอกถ้าหักค่าใช้จ่ายเอ๊ะมันจะพอหรือเปล่า <laughs> อันนี้จะเป็นคำถามที่จุเองก็ยังถามตัวเองเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าเงินก้อนแรกที่จุได้นะคะ เป็นจำนวนเงินประมาณร้อยกว่ายูโรนะคะ เอาเป็นว่าเราคิดเป็นจำนวนเงินยูโรนะคะ จุจะให้พ่อกับแม่จุนะคะ จุจะโอนให้พ่อกับแม่จุทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ จุไม่เก็บไว้เลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ ในงวดแรกในเดือนแรกของจุนะคะ คือมีความรู้สึกว่าอยากจะให้พ่อกับแม่นะคะ เป็นงวดแรกของเรามีความรู้สึกจริงๆ จุมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนแรกที่เริ่มทำเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า อ่าเราได้เงินนะคะ ตอนนั้นคือก็ไม่ได้หวังหรอกเนาะ รู้สึกว่าเออพอถ้ามันได้เงินขึ้นมา ถ้าได้แล้วเนี่ย ฉันจะให้พ่อกับแม่ฉันเนาะ ก็เออพอมันได้แล้ว เออ ฉันใช่ ฉันก็ต้องทำตามที่ฉันพูดเอาไว้นะ ฉันจะให้พ่อกับแม่ฉันนะคะ ในงวดแรก โดยไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะ <laughs> เอ๊ะ มีค่าใช้จ่ายต้องหักด้วยเหรอ เออ มีสิเนาะ ใช่ พูดเล่นค่ะ <laughs> นะคะ ก็เป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นๆนะคะ แค่มาบอกเล่าเรื่องราวความดีใจนะคะ ว่าการทำ YouTube คุณได้เงินจริงหรือเปล่า อันนี้ตอบได้เลยค่ะว่าได้จริงๆนะคะ ถ้าคุณตั้งใจทำนะคะ คำว่าตั้งใจทำตรงนี้คือคุณตั้งใจที่ผลิตวิดีโอออกมาลงช่องของคุณเรื่อยๆนะคะ แล้วพยายามคิดหาคอนเทนต์นะคะว่าเป็นคอนเทนต์ที่คนสนใจ เป็นคอนเทนต์ที่คนจะได้รับประโยชน์ หรือเป็นคอนเทนต์ที่คนเข้ามาดูแล้วเขาจะได้เพลิดเพลินมีความสุขเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่เราจะสามารถดำเนินไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ เอาเป็นว่าลองค้นหาตัวเองดูให้เจอนะคะว่าเราชอบ เรารัก และเราถนัดด้านไหนนะคะ แล้วทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้คืออย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วเราก็จะได้เจอกับสิ่งที่เรารู้สึกว่า เออ มันเป็นความพอใจของเราเองนะคะ แล้ววันหนึ่งเราก็จะได้พบกับความสำเร็จของตัวเราเช่นกันนะคะ ความสำเร็จของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาตัวเองไปวัดกับใครนะคะ เอาเป็นว่าเราเนี่ยวัดกับตัวเราเองนะคะว่า เอ๊ะ ฉันพอใจแล้วล่ะกับสิ่งที่มีนะคะ ให้เรามองจากพื้นฐานเบสิกทั่วไปก่อนนะคะว่า เออ สิ่งที่เราควรจะพอใจมันควรจะเป็นสิ่งที่อยู่ตรงไหนนะคะ เอาเป็นว่าง่ายๆความพอใจแต่ละคนไม่เท่ากันนั่นเองเนาะ ก็สรุปง่ายๆ ใครที่เพิ่งเริ่มทำนะคะ เพิ่งเริ่มทำช่อง YouTube จูเป็นกำลังใจให้นะคะ และขอบอกได้คำเดียวว่าหากคุณไม่หยุดเดิน หากคุณไม่ย่อท้อ หากคุณมีความสม่ำเสมอ หาความรู้นะคะ ใส่ตัวไปเรื่อยๆ หมายถึงหาความรู้ในการทำเทคนิคของวิดีโอ ภาพเสียงหน้าปกคอนเทนต์นะคะ รายละเอียดของวิดีโอไปเรื่อยๆ คุณก็สามารถที่จะเดินไปถึงจุดที่คุณพอใจได้นะคะ จุดที่คุณคิดว่าสำเร็จได้ของแต่ละคนอย่างที่บอกคือไม่เท่ากันนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้งั้นเดี๋ยวจุ๊ก็ต้องขอต้องขอขอบคุณนะคะ กับทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เป็นเพื่อนและเป็นกำลังใจให้กับจุมาตลอดเวลานะคะ คือต้องขอขอบคุณเพื่อน YouTube ทุกๆคนด้วยนะคะ หากเราไม่มีเพื่อนร่วมทางที่ดีมานะคะ จุก็มาถึงวันนี้ไม่ได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและขอบอกว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ